โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อันเจลต้องแบ่งให้เพื่อนเลยนะคะ ที่นี่มันอัน
เจลมาแบ่ง
ยกมือทำไมอ่ะ
มาแบ่งเอามาแบ่งเอา
ทำอะไรอ่ะ
ไหนคะหนูอยู่คันไหน
ใช้ครีมไม่เลยค่ะ
คิดตั้งรอโซนไหนตอนเนี้ย
อุ้ยแล้วแปะป้ายใส่ฉันทำไมอ่ะ เฮ้ย
เชออยู่ไหนอ่ะ
ใครเหินเข้ามาวะนะ
ที่เหินเข้าไปอ่ะ
คือ
เข้าไปวะ
ที่เหิน
เธอแกล้งฉันเหรอ
สามารถเหินเข้าไปปักได้เลยนะ
แล้วมันจะหายปะ
เขาอยู่แบบว่าริมขอบมากเลยอ่ะ
อีถ้าเขายังเล่นตรงนั้นอ่ะ เราสามารถ
เอามาคืน
ไปปักให้มันอ้อมๆให้เขาออกได้แล้วน่ะ
เดี๋ยวนะฉันมันตลกปะ
ใครไม่มีถุงห่อมาที่หนูได้นะ หนูมี5ถุงอ่ะ
เข้าไปแล้วก็อ้อมทางเนี่ยเข้าใจใช่ปะไอ้ทาง
รู
มันแบบ
ทางที่มันเป็นรู
อ่ะแล้วออกมา
พกไป5ถุงอ่ะ
ก็ได้
ของจริง
จะให้หนูเหิน
เอาให้คิตตันนี่คิตตันมียัง
เอาที่เชออยากเล่นก็ได้เชอรู้ position เขาใช่ปะ
คิตตันมีถุงห่อยังคิตตัน
พี่นิ่งส่ง
อยู่ด้านใน
มาให้หนูได้ไหมหรือว่ายังไงดีคิดภาพไม่ออกว่ะ
สมมติว่าเราเจอรถเขาหลุดใช่ไหมเราขึ้นรถแล้วก็กดใส่ item นี้เขาจะเอารถ
ตรงไหนของค่ายทหาร
พี่พุดดิ้งกระสุน18,000เอาไหม
พี่ส่งรูปไปแล้วนะ
พวกเราเคยซ้อมออสตาใช่ไหมมันจะเป็น
ซื้อดีว่า18,000
หนูเห็นแล้วหนูเก็ตแล้วว่าให้หนูเหินทางไออุโมงค์ใช่ปะ
อยากเหินหรือว่าอยากอ้อม
เกิดตรงจุดเกิด
หรือว่าอยากอ้อมรูไปปักก็ได้นะแล้ว
จุดเกิดที่ไม่ใช่สแตน
อะกันพลาดอีกคนนึงใครลูกสองอะใคร
นี่นะ
ใครเกลลูกสองไป
7 วิเอ้ย6 วิ
ถึงค่ายทหารแล้วนะคะพี่
เดวไปปักหลังบ้านเขานะ
บอกพี่ได้นะ
พอมองออกใช่ไหมจุดเกิดที่ไม่ใช่สแตนอะอีกฝั่งนึงอะ นั่นแหละเขาอยู่ตรงนั้น
พี่เองที่จุดไป
มีใครบ้างนะ EMP
หันหน้าออก
มีเชอร์มีเกลมี จินโซ ยูนะ
ควีน
พี่ควีนโอเค เดี๋ยวลูกของดิ้งเป็นลูกกันพลาดละกันเดี๋ยวดิ้งพาพี่ควีนไป
มีในตัว
กระบอกหนึ่ง standby อยู่ฝั่งตรงข้ามนะรูอีกฝั่งหนึ่งอะ กระบอกเดียว
เอานะจะได้นะเตรียมตัวเลยนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยถ้าศูนย์ปุ๊บเล่นเลยนะ
หนูนะมันคือตรงไหนวะหนูสับสนวะ
เข้ามา
ตรงลานเลยเหรอ
เกิดเลยจุดเกิดของ
ตรงที่เบิกรถเลยอ่ะตรงที่เบิกรถเลยอ่ะ
สตาร์
ตอนซ้อมสตาร์
จุดเกิดเลย
เข้าไปเจอเลย
ล็อกรถ
ข้ามสแตนอ่ะนะ
ค่ายทหารใช่ไหมไม่ใช่ฝั่ง
ไอ้
ค่ายทหารค่ายทหาร
ไอ้ใกล้ๆไอ้ใกล้ๆตรงที่เราไปเล่นที่ไปทำตรงนั้นเยอะๆ
แปดป่ะพี่สีฟ้าแปด
ใช่ใช่
ขอโทษ
ฝั่งค่ายทหารใช่ไหมล่ะฝั่งแลนฟ้าใช่ไหม
นี่นะไม่นัวไม่นัววอลแล้วก็ไม่คอไฟแบบเรื่อยเปื่อยนะเว้ยในไฟอ่ะ
อ๋อนั้นเขาข้างหน้า
ดับกันด้วย
สำคัญ
เดี๋ยวเธอซ่อมรถก่อนไหม
อย่าเพิ่งลงจนกว่าจะมีคำสั่งนะ
สูตรเขาสีอะไรคะ
ชนไปก่อน
สีฟ้าค่ะ
มาซ่อม
เจอพี่ขอ
นะเตรียมตัวนะ
เพื่อนอย่าให้หนูโดนอุ้มออก
ไม่รู้ว่าหนูจะเหินเข้าไปถึงเขาไหมนะพี่
ต้องรอสภาประกาศป่ะพี่
ถ้าไม่เหินก็ล้อไปก็ได้เข้าไปข้างในแล้วก็ล้อเข้าไปอ่ะ
ต้องรอสภาประกาศไหมหรือว่ายังไง
รอค่ะไม่ต้องรอถ้า3 ทุ่มแล้วเล่นได้
แล้วเข้าไปเลย
แ
ม่คุณอย่าให้หนูโดนอุ้มออกนะคะ
เหมือนกันจ้า
ทำตัวเด่นๆนะ มาเลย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 
ตั้งใจนะ
ป้าเห็นป้าเห็นเขาไหม ระวังโดน EMP กันเองด้วยนะระวังโดน EMP กันเองด้วยนะ
รถเขาแบบหลากสีมาก
อย่าให้เขาออกอย่าให้เขา
ชนรถสีฟ้าชนรถสีฟ้า
ไม่ให้เขาออกอะสีฟ้าเอาสีอะไรอะเออสีอะไร
สีฟ้าชนสีฟ้า
นีออนสีฟ้าได้ป้าจับ
นีออนฟ้าจับเลยจับนีออนฟ้า
สีเดียวก่อนยังไงเขาก็ต้อง
ช่วยกันไปก่อนนะกันก่อนนะรอ
เฮ้ยหลุด
ลองแล้วลอง
เราบอกแค่พูดในวอลว่า EMP ปักแล้ว
ปักแล้วพี่ปักแล้ว
รวมลงได้นะ
เธอเราลงเลยลงมาเล่น
เอานะลง
ลงแล้วลงเลยลงเลยลงเลย
รอวนอยู่
รถสีน้ำเงินของใครรถสีน้ำเงินของใคร
น้ำเงินใครอ่ะ
มาแล้ว
ของเรา
เฮ้ยดันเข้าไปดันเข้าไปเลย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 ดันเข้าไป
เจ๊โดนยิงตกวงตกนะ
รถ R32 ของใคร R32 ของใคร
ใครเขาเปิดที่
ศพตรงไหนแล้วก็ศพตรงไหนแล้วก็ศพตรงไหน
ไปเฉย
รถเขาล็อกว่าพี่จิน
เพื่อนตายชุบมาหน่อย
ปืนเขา
ตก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 
ได้ปืนละ
รถสีฟ้า
ตกนะตกนะโทริโม่
ใครอยู่บนรถมาเอาศพทิ้งหน่อยใครอยู่บนรถมาเอาศพทิ้งหน่อย
รถก็ได้ขับรถได้แล้วศพทิ้งตรงไหนบ้านเราบ้านเขาพี่
เราศพทิ้งตรง
มันแยกสองวงอ่ะรถสีอยู่ไหน
ตอนนี้มีสองวงนะวงฮา
ดิ้ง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 ขวามือขวามือไอ้เนี่ย
อุ้ยห่วย
ขนาดนะ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถดิดิขึ้นรถ พี่มาเขือเทศมาเดี๋ยวเอาไปเองพี่ไปเล่นพี่ไปเล่น พี่ไปเล่น พี่ไปเล่น พี่ไปเล่นเลย พี่ขึ้นมา
ไปไป ทิ้งตรงนี้เลย นายถือศพ
มารถเอาปืนเอาปืนเอารถมา
ถือศพได้เลยนะไม่ต้องแย่งกันเล่นนะ
ศพมา
อยู่ไหนปืนอยู่ไหนศพอยู่นี่นะคะปืนอยู่ไหน
เท้าแล้วนะเดี๋ยวเจ๊ยิงหัวไฟต่อ
ได้นะใครมีศพขึ้นมาได้นะขับรถให้อยู่รถสีดำดำรถสีดำดำ
เอาเหี้ยลืมควักปืน
ฟ้ากูนะรถสีฟ้าเขาคือกูนะทุกคนอย่ายิงกูนะ
โอเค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 
ถ้าไม่เจลรถอะเขาพาวได้นะ
พี่หนูว่าไปเอาศพมาดีกว่าน่าจะชนะนะ
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถ
ไปเอาตรงที่ควีนเนี่ยว่างศพนึง
ไฟหมดยังไฟหมดยัง
แล้วมาแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ศพใครไม่ศพไหม
ฮัลโหลซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถเลยหมดแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ซ่อมรถเลย
ไอพี่ตรงนั้น
EMP ลูกแรกของหนูนะ
ไหนพี่ควีน
เต้นมันอยู่ที่เดิม
ไอตรงกล่องสี
มาแล้วนะเสียงไซเรนมาแล้วนะ
เนี่ย
พี่เดวหนูไม่มีถุงห่อ
ถุงห่อหนูมีค่ะหนูมี
พี่เด้งตรงจีหนู
มานีออนสีดำนีออนสีดำ
พี่อยู่ข้างพี่เดว
อ๋อพี่
กำลัง1934ค่ะ
ตรงพี่มา
แต่เพิ่งโนวอนะซ่อมรถหารถเองใครไม่มีรถก็คือขึ้นรถสี่ไปเลย
โอเคแล้วก็
พี่มีรถขับแจมรถเขาก็ได้นะนีออนเนี่ย
เตรียมเอา
ศพ
ไม่พอใช่ไหม
นี่พี่พยายามแจม
คนเดียว
พี่แจมบ้างแจมให้พี่หน่อยดิพี่จะขับ
เรือไหม
ดูก่อนว่าเขาล็อกปะ
เฟยอยู่ไหนอ่ะ
มาปะ
ได้แจมรถ
นีออนสีเขียวเขาแจมนะไอ้
แจมได้
พี่
ไม่มีศพแล้วใช่ไหม
กล่อง
อะไรนะ
สีขาวแจม
แจมเลยเดี๋ยวขับไปพี่ตรงไหน
ศพแบบมีศพนึง
ไหม
หนูอยู่
ฉันทำได้ดีไหม
ไม่ได้ล็อกนะไม่รู้ของใคร
เจ๊
เจ๊ตรงรถด้วย
เก่งมาก
เจมีศพปะ
นีออนตรงไหน
ฉันโดนเพื่อนตีตุยฉันไม่ตุยเขาจะโดนเพื่อนตีตุยอะดิ
ชิบหายละ
คือเกล
พี่เจสอยู่ไหนมาแจมให้หน่อย
เจอยู่ตรงนี่รถ GTB สีฟ้ามาก
เฮ้ยหัวเราะฉัน หัวเราะฉันแล้วไง
รอแยกห่อ
ห่อ20หรือ40ค่ะ
รีบไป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 
ไว้20ไว้ในห้อง
ใครอยากอุ้มมาเอาศพที่คิดตามได้นะ
ไหนดี
ตรงคนดูตรงคนดูตรงคนดู
ทีวีสีฟ้าเนี่ยพี่อยู่บนรถ
ให้หนูหน่อยค่ะ
เราต้องห่อตอนไหนหรอเกล
ตรงไหนคะพี่ไม่เห็น
ไปห่อข้าง
เดี๋ยวรอเพื่อนแยกกันเลยแล้วเดี๋ยวแยกห่อ
แจมแล้วใช่ไหม
มีคนแจมแล้วมีคนแจมแล้ว
งั้นเอาห่อใส่เลขไว้แล้วก็เดี๋ยวไปแยกกันห่อไหมคะตอนนี้พี่เหมือนได้
ใช่ค่ะแยกกันห่อเลย
มี มีฮอมีฮอแล้วนะ
เพราะว่าถ้าห่อตรงนั้นเดี๋ยวห่อมันเลยนี่
มีฮออยู่เหนือค่ายทหารนะคะ
ศพหนูศพปืนนะมีใครจะอุ้มเบนๆไหม
แจมรถยังไงวะไอเกลมันแจมรถยังไงอ่ะพี่มีแจมอ่ะ
ขึ้นรถแล้วก็กดเอา item ใส่ช่องค่ะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เปิดกระเป๋ากดใช้ก็ได้
เราปล้นของเขาได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งปล้นดีกว่าตำรวจมา
ทุกคนรีบมูฟออกนะ เพราะว่าตำรวจเด้าแล้ว
เพื่อนให้
มีรถหมอนะหมอรถหมอด้านหน้า
มันปล้นยังไงนะฉันสนับฉันปล้นได้มันปล้นยังไงนะเกล
นาทีที่7ห่อเลยก็ได้หรือว่าใครพร้อมห่อก็ห่อไปเลย
ก็กดลากเข้าช่องไง
ต้องกดอะไรใส่ตัวเขา
กดอะไรใส่ตัว
ไอเทมใส่ช่องขึ้นรถแล้วก็
กดปล้นกดอะไร
กดปล้นกดจีค่ะ
ต้องปล่อยศพนะ ถ้าตกแบบท่าว่าย
โอ้เรียบร้อย
กดจีแล้วก็ลากฝั่งเขา
อันนี้เพื่อนห่อกันยัง
ยังค่ะห่อตอน7ค่ะห่อตอน7
เลิกทิ้งพี่ทำไมอ่ะเลิฟน้องเลิฟของพี่ ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ขับไปหา
เราลันล่าไปปะ
เขาค่ายทหาร
ตัวแรงเขาไปเลยเขาจะพาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เพื่อนบอกขอ
ไอ้มินมันมีที่แจมิน
พอกี่โมงคะ
พี่เอาป่ะเอาป่ะ
แป๊บนึงนะขอไปปล้นก่อน
ตอนนี้6แล้วนะคะมีใครเจอ position หรือยัง
ได้ไหมจะห่อแล้ว
เลิฟ
เอาห่อใส่เลขไว้เลยนะซ่อมรถเรียบร้อย
อันห่อปล่อยศพเขาด้วยนะคะ มันบัก
กระสุนปล้นได้ใช่ไหมกับที่งัดบ้าน
ของที่กิฟเข้าตัวเองได้
มาทุกคนจอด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 ห่อเลยห่อเลย
รถไม่ดีเลยค่ะ
ไม่โทษตัวเองบ้างหรอ โทษตัวเองบ้าง
รถไม่ค่อยดีเลยค่ะไป
ห่อตรงนี้แหละห่อตรงนี้แหละ
ฮัลโหลนี่เสร็จอยู่ตรงโรงพยาบาลทะเลทรายหรือไปในเมืองดีวะ
เธอเพิ่น
ห่อเลยนะห่อเลยนะไวๆด้วย
นี่มันปล้นได้ไหม
อ้าว
ห่อแล้วนะคะห่อพร้อมกัน
ที่ไม่ได้ห่อกรุณาไปเจอกันในโรงพยาบาล
ผู้เล่นใหม่
ไปให้คิตันนำ
เขาเป็นผู้เล่นใหม่เหรอ
ในเมืองนะคะ
ไม่สามารถ
ทำไมไม่ปล้นไม่ได้อ่ะ
ไปครับพี่
หมอตรงแลน
report ได้ไหมอ่ะ
พี่เขาเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ
ปล้นไม่ได้อ่ะคนนี้
ทิ้งบอกให้เขา
report เลยค่ะ report
แล้วเขาไม่ทิ้งบัตรนิวเหรอ
เขามาเล่นตอนนี้ได้ไงวะ
ต้อง
report ให้นายกมาดึงออกให้เลยค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะพี่
timing
ได้ยินค่ะพี่ทิ้งบัตร
ไม่ต้องปล้นก็ได้นะเกลอุ้มแม่งเลยแล้วก็ค่อยให้นายกเข้ามาที่หลังมาใส่ timing
มันบอกว่าปล้นไม่ได้
หยินกับพี่บินดักลงมาในเมืองให้นะไม่มีศพ
อันนี้ได้ไหมเดี๋ยวหนูเอาห่อให้อันนี้ไหม
อ๋อ
ไม่มีศพ
ไปนี่ไปกลุ่มใหญ่
มัน
ที่ไหนไปกลุ่มใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าพี่บิน
เลทรายลงมาเลทราย
ชุบแล้วเดี๋ยวหนูทิ้งให้แล้วเดี๋ยวแต่ว่าห่อหนูอยู่ในรถอะหนูทำไงอะพี่
เดี๋ยว
ต้องไปพารถเอาห่อมันอยู่ใน
งั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะพี่ไม่ต้องปล้นก็ได้ แต่มันก็อุ้มได้เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่แน่ใจเราทับ report ดีกว่าไหมว่าเราไม่ได้แจ้งเขานะแค่นายกดึงออกเฉย
ให้นายกดึงออกไหมเพราะว่าตัวพี่เขามีปะลองเช็คหน่อยว่ามีบัตรนิวไหม
ๆมาดูแป๊บ
กดบอกด้วยนะ
ไม่มี
ไม่มีนะทำไมปล้นไม่ได้
มี newbie 30 วัน นี่ไงมี newbie งั้นพี่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเอาก็ได้ของเนาะ
พี่ทับก็ได้ค่ะ
ทุกคนแล้วใช่ไหมคะคนที่มีศพ
อ๋อโอเคได้
ได้ค่ะ
พอแล้วครับ กดห่อ20นะครับ
โอเคงั้นเลนอาจจะต้องดูกรุ๊ปใหญ่ไว้หน่อยนะเผื่อต้องช่วยกัน
ได้
พี่ควีน GTB อันเนี้ย feel ต่างกับรถไอ้นี่มากเลยอะตอนที่ไปแข่งกิจกรรมอะ
นี่ทำอะไร report อยู่อ่ะเกล
ดีกว่าหรือมันแย่กว่าพี่ดิ่ง
ไหนดีกว่า
แย่กว่า
ไอ้รถที่กิจกรรมคือที่สุดแล้ว
แล้วอันนั้นอะ
น่าจะร้อน
จะดาไอ้ดาวเท้าใช่ไหม
ขับไปเรื่อย
งั้นฉันขอลงไปเล่นทะเลตรงนู้นละกัน
ๆเธอชิวเหรอ
ปั๊มดีจีอ่ะไม่มีอะไรนะแถวเขาดีจีคือ
มีใครเจอตำรวจไหม
เปลี่ยนที่นั่งเป็นเปล่า
เจอเลยค่ะ
report ตลอดเวลาเลยนะ
เหมือนเขาไม่เห็นเนาะ
กี่คู่อ่ะ
อุ้ยนายกนายกนู้นข้างหลังนายกอยู่ข้างหลัง
กี่คู่แต่เขายังไม่ตีพี่เขา
พี่นายกคะพี่เขา
มีเสียงรถขับมาโคเคนนะใครอยู่สุดโคเคนระวังด้วยนะจ๊ะ
ขอดูศพหน่อยจ้าศพไปดีเลย
หนึ่งนะพี่ดิ้งโคเคน
อ๋อศพไหน
นะมี
พี่นายกไปนู้นแล้วค่ะพี่นายก
อ๋อมีฮอค่ะ
เกล
ฮอตามเชอฮอตามเชอ
นี่เขาอยู่ที่
ล่มโดดล่ม
เขาโดดร่มโคเคนปืนมันจะยิงไม่ค่อยออกนะความชันมันสูงอะ
หนึ่งนะคะศพขออนุญาตนะ
มีคนดักโรงพยาบาลในเมืองอยู่ปะฮอกำลังออกจากในเมืองไปนะ
ได้
โอเคงั้นดักไปก่อนนะเดี๋ยวนี้ไปตัดตำรวจให้เพื่อน
เรียบร้อยค่ะเล่นต่อได้เลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณต้องไม่อุ้มอ่ะแล้วก็
บ้านคนรวยคือเงียบมาก
ไม่ได้ช่วยกัน
เอ้ยหนูก็อยู่บ้านคนรวยเหมือนกัน
อ๋อไอ้นี่นะ
ฮออยู่ในเมืองนะ
เธอนั่งที่นั่งสามเดียวอ่ะ
เดี๋ยวสัญญา
ก่อนไหมคะพี่
เปลี่ยนที่นั่งเป็นเปล่า
ดำมีฮอหนึ่งนะครับ
นี่ไงใช่ไหมถูกไหม
เป็นคนถือศพ
ถูกไหมใครถือเธอถือไม่ใช่หรอ
เธอถือมันจะเนียนกว่า
พี่ผ่านแล้วเมื่อกี้
มาสิมาสิเอามาสิ
ไปอ่ะทะเลทรายอ่ะ
ก็ต่อยฉันถือก่อนสิ
นี่ไง
ปล้นได้ไหมอ่ะ
เจนโดนไล่ตรงนี้นะบ้านกาเซียสอ่ะ
ปล้นได้แล้วอ่ะปล้นนะ
ขออนุญาตปล้นนะคะพี่โศก
มีปะโทเมโต้ได้อุ้มปะ
อุ้มอยู่อุ้มอยู่
มันกำลังเมมอยู่มันกำลังเมมอยู่
กำลังเมมเลยอ่ะ
ขึ้นรถไป
อุ้มไงพี่ดิ้งพี่หยินยังไม่ได้อุ้มนะ
เธอปล้นไปเลย
หยินไม่มีหยินไม่มีศพ
ปล่อยว่ะ
พี่หยินจะได้ได้ได้หยินได้ได้ได้หมดเลย
พี่
อยู่ไหนในเมืองตอนนี้
ไอ้ใคร
เกมบอกนะฉันจะได้วนไปโรงพยาบาลในเมืองเลย
นิ่งจะให้ศพพี่หยินใช่ไหม
มันบากอ่ะ
ไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไม่มีศพ
ไม่ต้องเอาก็ได้
ไม่ฉันปล้นมาแล้วแหละ
ค่อยไป
แล้วบอกบักคืออะไร
เกมเรา
ไม่เมื่อกี้มันบากเธอจะปล้นไอ้นี่ไง ที่สูบอ่ะ
เธอนั่งฝั่งสาม
ใช่พี่หยินนะใครนะ
พี่ตั้นถึงแล้วให้หยิน
แบบนึงดิ
ไม่อยากขับไป
สลับ
เข้าเลยแดงได้ปะ
ได้
หยินขับมาเส้น
อย่างนี้ถูกไหมเกล
ก็ยินไปเลยก็ได้นะยินไปเลยอ่ะไปหาพี่ดิ้งเลยอ่ะ
โอเค
เพราะมันยังไม่มีใครเกมเว้ย ยังไม่ไป
เดี๋ยวพี่ดิ้งโทรมา
อยู่ ค่ายทหารนะ
549โทรมา352549เมียบีโทรมา352549พี่ดิ้งเอาเส้นไหนเนี่ยถึงแล้ว
แล้วใช่ปะอันหยินขับไปนี่ก่อนไล่หุ่นก่อน
โอเค
โดนไล่ตรงเขาค่ายทหารนะพี่พอ
ยืนนะน้องเล่นเขาเรื่อยๆนะ
หนูเอาศพให้เพื่อนดีกว่าหนูรถเสีย
ของเชอร์หลุด
หนูห่อตอน0708ป่ะ
เชอเก่งมาก
กับตำรวจอยู่ตรงเขาค่ายทหารนะคะไล่เคสเจนนั่นแหละ
เราชิลไปปะ
ใครโดนคือ
ทำไมอ่ะ
เราไม่มีใครมาไล่เลยเราเดินขับวนเล่นอยู่เนี่ย
เขาฟ้าแดงวอดก็ได้
ดีแล้วเธอถ้ามาเดี๋ยวโฮมาอีก
ตามมาทีหน้า
ย้ายมาเลยโฮ
หนึ่งได้ไหมคะมาเอาศพไปหน่อย
ถ้ามาฉันโดดน้ำเลยนะโอเคปะ
ตรงสนามบินล่างค่ะ
ไม่เอา
มีใครอยู่สนามบินล่างไหมคะ
ทำอะไรเราเล่นทำอะไร
มันเหินขึ้นมาแล้วมันติดพอดี
ตรงไหนตรงไหน
รถเสียงวอไงวอดังมาก
หินตู้หมูหิน
มาหา
รถเสียงว V O L
VOL เฉยๆใช่ปะ
V O L แล้วก็วักแล้วก็เลข
เฮลิคอปเตอร์อยู่
เลข10เลขอะไรก็ใส่ไป
ลำนะคะพอหนึ่งลำตู้หมู
F8 V O L
ดังเหมือนเดิม
ทางไหนบอกเลยเดี๋ยวขับ
F8 V O L 10อ่ะ
จบแคป
วัก10อ่ะเว้นวักแล้วก็10
ส่งจีไปให้แล้วนะอยู่บนตึก
โอเคเบาละ
พี่ได้เอาให้ฉันก็ได้นะฉันว่าไหม
เช็คหลอดด้วยนะ
มันไปเบิกรถตรงวอร์โซนได้ไหมคะมันเข้าไปได้ไหม
เบิกได้ค่ะเบิกได้เบิกได้เฉยๆอย่าเข้าไปในวอลโซน
ไอหินบ้านเอาควีนได้ปะหินบ้านเอาควีนบ้านเอาควีน
อันนี้เราใช้40 นาทีใช่ปะ
ใช่
มีศพล้อเล่น
มีใครมาไหมอ่ะ
40
แถวบ้านไดโนเสาร์มีตำรวจนะครับ
เขาออกมาแล้วนะหน้าโรงพยาบาล
ได โนเสาร์มีตำรวจ
ศพใช่ป้าจะได้ไป
จานดาวเทียมนะคะ
มาหน่อย
กูก็มีนะ
ดาวเทียมก็มี
เราหอมโปปะเราหอมโปปะ
ได้รอแป๊บถึงจะถึงตู้หมูละ
เกมบอกด้วยนะไม่งั้นไม่รู้นะว่าเขามาโรงพยาบาลแล้วว่า
โอ้มันพุ่งจังอะ
ขับดีๆรถเราพัง
เกมอะคิดตั้นแต่ว่าเขารอด
รถตำรวจ2 คันหนึ่งลำเส้นตู้ประชาชน
เขารอดไปคนหนึ่งนะทะเลทรายนะ
เขากำลังจะขับไปทางอาเทนา
เติมโรงพยาบาล
ตอนแรกกิน
เรา
ตู้หมู
เราขับเนียนๆดีว่ะ
โอ้คุกละพี่ดิ่ง
โหมโปมา
โรงพยาบาลคนหนึ่ง
อยู่วอร์โซนเลย
โอเคจะถึง
หนูเอาศพให้เพื่อนละ
ไม่รู้ทะลุข้างหลังเปล่าไปดูข้างหลัง
นี่ถึงยังไม่ถึงแล้วนะ
จะถึงละ ถ้าเขารอดจากหอเขาต้องไปโผล่ที่ไหนอะ
โรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลในเมือง
ถึงแล้วพี่ดิ่ง
ตึงโรงพยาบาลในเมือง
นะมิ
แล้วเห็นอะไรแล้วจอดตรงนั้น
ทำไมมันวาบจัง
วาร์ปเหรอ
มาก
เอาไปเลยค่ะ
เขาวิ่งมา
ไม่เห็นวาร์ปเลย
ฉันเห็นเธอวาบอ่ะเธอไหวไหม
ไม่เธอนั่นแหละไหวหรือเปล่า
ไหว ว่าฉันสติไม่ดีหรอ
ครับรถหนูติด
ต้องมารับกูแล้ว
ครับ